คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus
อีกหนึ่งเรื่องที่ยังค้างคากันอยู่ เส้นทางเขาสกเรื่องนี้เนี่ย จากข้อมูลที่ผมได้รับมาคุณแก้ม เป็นเหตุการณ์ที่เจอมาเมื่อ1
ค่ะ
อาทิตย์ที่ผ่านมาตอนนั้นขับรถ แล้วก็
ขับรถกลับค่ะ
ฟัง The Ghost ไปด้วย
ใช่
แล้วก็เจอเรื่องนี้
ใช่
ยังไงอ่ะ
เมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วหรือ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
แก้มไป ใต้มาไปพังงา
อืม
แล้วพอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะเราก็ไปอยู่ไปเที่ยวไปอะไรเพราะว่ามีบ้านพี่สาวอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะ
อืม
แล้วทีเนี้ยพอเวลาแก้มที่จะกลับเนี่ย ถ้าสมมติแก้มอยู่พังงาแก้มจะออกระนอง
อืม
ออกทางระนองแล้วเวลาที่แก้มจะกลับก็คือประมาณ11 โมงถึงเที่ยง
ครับ
เพราะว่าเส้นทางจากพังงาระนองไปชุมพรเนี่ยแก้มไม่ค่อยชำนาญทางเท่าไหร่
อืม
แต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าแก้มอยู่ภูเก็ต แก้มจะกลับทางเขาสก
อืม
ทางสุราษฎร์
ครับ
ก็เวลาก็จะออกเหมือนกันเลยก็คือประมาณ11 โมงเที่ยงแต่วันนั้นเนี่ย
อืม
บ่ายสองแก้มเพิ่งกินยานอนหลับเข้าไป
อ่า
เพิ่งได้นอน
อ่า
ตอนบ่ายสอง แล้วไปตื่นตอนอีกทีนึงก็ประมาณ2 ทุ่ม
ครับ
พอ2 ทุ่มเสร็จปุ๊บเอ้ย เรากะว่าจะหลับไปแค่ไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่คือมันลากยาวไป
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยแก้มก็เลย ขับรถออกจากภูเก็ตเนี่ยประมาณ สองทุ่มครึ่ง
อืม
สองทุ่มครึ่งแล้วก็แวะซื้อกาแฟแวะซื้อชาโทรหาแฟนนู่นนี่นั่นเสร็จ
ครับ
แล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรตอนแรกเปิดเพลงฟังมันง่วงนอนก็เลยแบบมาฟัง The Ghost มาฟังพี่แจ็คดีกว่าเพราะว่าทางมันได้ไงพี่
อืม อืมอืม
แล้ว <laughs> พอฟังแกไม่แน่ใจว่าฟังชุดเรื่องเล่าน่ารวมเรื่องเล่าน่ากลัวชุดที่เท่าไหร่
อืม
แต่ว่า พอ ขับรถไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ขึ้นทางเขาสกแล้ว
อืม
ขึ้นทางเขาสกแล้วทีเนี้ยคือทางเขาสกเนี่ยถ้าเกิดว่าใครผ่านไปประจำเนี่ยคือเขาจะรู้ว่า
ครับ
มันมืด มันไม่มีไฟ
อืม อืม
แล้วมันก็จะเป็นขับรถตามไหล่เขาอะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วช่วงที่แก้มไปวันนั้นน่ะคือเขากำลังทำถนน
อืม
จากถนน2 เลนเขาขยายเป็น4 เลน
ครับ
แต่ว่าเขาก็ยังเอา barrier มากั้นอยู่ไอ้ตรงเลนนอกอ่ะเพราะว่ามันยังไม่เสร็จ
อืม
แล้วแก้มก็ฟัง The Ghost ไปพอฟังไปเสร็จปุ๊บ พอเรื่องที่สองแก้มจำได้เลยว่าเป็นของพี่บ่าวตูนแต่ก่อนที่จะพูดเข้าเรื่องเนี่ยพี่แจ็คบอกว่าตอนนี้เป็นเวลา
อืม
5 ทุ่มกับอีก47หรือว่า48 นาทีนั่นแหละ
อ่าอ่า
แล้วพี่แจ็คคือมันโป๊ะเชะกันอีกแล้ว
ตรงเหรอ
มันตรงกันเลยคือแบบว่า
<chuckles> เฮ้ยเฮ้ย เออ
<laughs> จริงคือแบบอะไรวะ
เออ เออ
แบบว่าเฮ้ยมันตรงกันวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ขับไปฟังเรื่องพี่บ่าวตูนไปก็เราก็ขับรถไป
ครับ อืม
ด้วยความของรถแก้มเนี่ยแก้มอธิบายก่อนว่ามันเป็นรถที่เก่าประมาณ10 ปีที่แล้ว
อืม
แล้วมันค่อนข้างที่จะกินน้ำมันถ้าสมมติว่าเราเหยียบแบบว่าบูดบูดอย่างเงี้ยเหยียบกระชากกระชากอ่ะแก้มก็เลยต้องเลี้ยง
ครับ
ให้ความเร็วอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ 70-80 เพื่อที่จะแบบรักษาน้ำมันเอาไว้
อืม อืม
พอแก้มขับไปฟังไปเสร็จปุ๊บ
อืม
พี่จะเชื่อไหมว่าข้างหน้าไม่มีรถ ข้างหลังไม่มีรถตาม
อืม
ข้างหน้าไม่มีรถขับเราแล้วก็ไม่มีรถตามแล้วก็ไม่มีรถสวนก็เหมือนว่าเราขับคนเดียวอยู่ในเขา
อืม ครับ อืม
แล้วพอสักพักนึงเนี่ย แก้มอะ ไฟสูงมาจากข้างหลัง
อืม
ไฟสูงส่องมาจากข้างหลังแล้วเป็นไฟแบบว่าซีนอนอะ
อืม อืม
แสบตามากแล้วเราก็แบบอุ๊ยตายแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบเนี้ยให้เขาขับตามแบบเนี้ยคือเราคงไม่ไหว
ครับ ครับ
และแก้มก็เลยตีไฟ ชิดซ้ายแล้วก็ชะลอก็ปล่อยให้เขาแซงไป
อืม ครับ
แซงไปเสร็จปุ๊บ แก้มก็ไม่ได้อะไรก็ปล่อยเขาไปแล้วแก้มก็ขับขับขับไปก็คือเท่ากับว่าแก้มอ่ะ
อืม
รถคันนั้นอ่ะไม่ใช่รถใหญ่คือเป็นรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ครับ
เท่ากับว่าแก้มเนี่ยขับตามรถมอเตอร์ไซค์แล้วทีนี้ ก็ขับไปเรื่อยๆ
อืม
ตามอยู่ประมาณเกือบ5 นาที พอมีไฟจากรถ อีกฝั่งหนึ่งขับมาเป็นรถ10 ล้อ
อืม
ไฟท้ายมอเตอร์ไซค์ที่เราเห็นน่ะหายวับไปเลย
ครับ
แล้วแก้มก็แบบเฮ้ย หายไปไหนอ่ะแล้วคือขับตามเนี่ยคือไม่น่าจะประมาณเกิน200-300
อืม
เมตรแต่พี่แจ็คก็คือค่อนข้างที่จะใกล้อ่ะ
อืมอืม ครับ
ไอ้เราก็ตกใจแบบว่าเฮ้ยเขารถล้มหรือเปล่า
อืม
ก็เลยเปิดไฟสูงดูแล้วก็ ค่อยๆชะลอแล้วก็เปิดกระจกดูชะโงกหน้าไปดูจากฝั่งที่เราขับอ่ะก็ไม่มี
ครับ อืม
ก็แบบว่า ก็ยังเป็นปริศนาอยู่
อืม
ก็ไม่ได้อะไรแล้วก็ปิดกระจกแล้วเราก็ขับต่อไปอีก ไม่ถึง10 นาทีพี่แจ๊คไฟสูงซีนอนข้างหลังสาดมาอีกอ่ะ
อืม
สาดมาอีกแล้วแก้มก็เลยแบบว่า
อืม
เฮ้ยทำไมคนแถวเนี้ยขับรถแบบนี้วะ
อา
ทำไมต้องเปิดไฟสูงแล้วไฟตัวเองก็คือแบบว่าโอ้โหแสบตาจ้ามาก
ครับ
แก้มก็เลยตีไฟตบเข้าซ้ายอีกชะลออีก ให้เขาแซงไปอีก
อืมอืม
พอทีนี้พอเขาแซงไปเสร็จปุ๊บเป็นมอเตอร์ไซค์อีก
อา
พอเขาแซงไปเสร็จปุ๊บแก้มก็เลยเตาะไฟใส่เขาเตาะแบบว่าเตือนเขาแบบว่าเฮ้ยคุณเปิดไฟสูงนะฉันแสบตานะอะไรอย่างเงี้ย
อา เออมัน มาส่องตาอืมอืมอืม
ใช่มันส่องตาแล้วคนอื่นเขามองไม่เห็นก็เตาะไปพอเตาะไปเสร็จปุ๊บแก้มก็ขับตามเขาไปอีก
อืม ครับ
พอแก้มขับตามเขาไปเสร็จปุ๊บขับไปเรื่อยๆแก้มก็เริ่มมองแล้วทีนี้ไม่มีอะไรทำแล้ว
ครับ
เริ่มมองเริ่มสังเกตดูเอ๊ะมอเตอร์ไซค์
อืม
สงสัยจะเป็นแบบ คนแถวนี้มั้ง
อืม
แล้วพอมองดูไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม อืม
เอ้ยทำไมเรามองไม่เห็นตัวคนขับวะ
อืม
เอ้ยเขาใส่เสื้อสีดำหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วพอมองไปอีกจ้องไปอีก พี่แจ๊คถ้าสมมติว่าคนขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ เราจะมองไม่เห็นไฟหน้าปัดรถใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีคนขับอ่ะ
อ่า
แต่เนี่ยแก้มอ่ะมองเห็นไฟหน้ารถเขาอ่ะ
อ่า
ไฟหน้าปัดรถอ่ะ
อ่า คือถ้ามีคนนั่งขี่มอเตอร์ไซค์อยู่มันจะต้องไม่เห็นไอไฟอยู่ตรงหน้าปัดรถ
แล้วแก้มก็เลย คอนโซล
แต่นี่คือแก้มกำลังจะบอกว่าเหมือนมอเตอร์ไซค์มันวิ่งโดยไม่มีคนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ตอนแรกแก้มคิดว่าเอ้ยเขาหมอบหรือเปล่า
เออ
เขาหมอบหรือเปล่าหรือเขาอะไรหรือเปล่า
เออ เออ
แล้วพอทีเนี้ยคือแก้มไม่แน่ใจไงแล้วคือแบบแก้มเห็นไฟหน้าปัดอ่ะมันสว่างอยู่มากเลย
อืม อืม
แก้มก็เลย ตีตบไฟสูงเพื่อที่จะดู
อืม
สรุปไม่มีคนขับค่ะ
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์เปล่าๆจริงเหรอ
จริง
เฮ้ย
มอเตอร์ไซค์พี่แจ๊คคือแบบ
เออ
มอเตอร์ไซค์เดี่ยวๆอ่ะ
เออ
แล้วก็ขับอยู่นำหน้าแก้มอ่ะ
เอ้ยมันจะมีสายแว้นคือนอนเป็นซูเปอร์แมนก็มีนะอ่ะ
แล้วแบบว่าไม่มีคนขับอ่ะ ไม่มีไม่มี
เอ้ย เออเออ
ไม่มีอันเนี้ยกล้องแก้มอ่ะคือแก้ม
เออ เออ
มาแบบว่าแบบเหมือนแบบ
เออ
รีรันดูในกล้องหน้าจออย่างเงี้ย
เออ ครับ
ไอ้ที่แก้มอุทานไอ้แก้มแบบ แสบตานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะคะ
อ่า ครับ
กล้องก็ถ่ายไม่ติดมอเตอร์ไซค์
เออ เออ
แล้วพอแก้มรู้แล้วว่าเอ้ยมันไม่ใช่แล้วมอเตอร์ไซค์ขับเองได้โดยที่ไม่มีคนเนี่ย
เออ เออ ครับ
แล้วพอ แก้มก็ค่อยๆแบบตีห่างเขาก็คือแบบว่าให้เขาไปก่อนเลยให้เขาไปก่อนเลย
อืม อืมอืม
แล้วประจวบเหมาะกับว่าอีกฝั่งนึงอ่ะ รถกระบะเขาขับมา
อืม
เสร็จปุ๊บไฟท้ายหายปั๊บ เหมือนครั้งแรก
อืม
แก้มก็เลยแบบว่า80เนี่ยคงจะไม่ไหวแล้ว
ครับ
คงจะไม่ไหวแล้วลองเร่งความเร็วหน่อยซิคือแบบว่าไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นนานอ่ะแล้วพี่แจ๊คเหมือนแบบ
อืม
วนอยู่ตรงนั้นนะคือมันออกไม่ได้สักทีอ่ะ
อืมอืมอืม
มันวนอยู่ในนั้นนานมาก
ครับ
แล้วพอขับไปเรื่อยๆคือเราเริ่มจะลืมแล้วเริ่มจะลืมก็แล้วก็ปิด The Ghost เลยคือปิดเลยไม่ฟังเลย
อืมอืมอืมครับ
เราสยองอยู่ <laughs> ก็คือปิดพอปิดเสร็จปุ๊บครั้งที่สามไฟสูงมาอีกแล้ว
อืม
ไฟสูงมาอีกแล้วเป็นไฟซีนอนเหมือนเดิม
ครับ
ขับตามหลังมาเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยแก้มอ่ะไม่ให้เขาแซง
อืม อืม
แก้มไม่ให้เขาแซงแก้มก็ขับไปเลยขับของแก้มไปเลยแบบว่าเธอจะเปิดไฟสูงแย่ตาฉันก็เรื่องของเธอเลยฉันไม่เอาเลยฉันจะขับหนีเธอ
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วเขาว่าพยายามขับแซงแก้ม
อืม
เขาเร่งความเร็วมาขับมาเหมือนแบบว่าเราขับอยู่ใช่ไหมแล้วเขาแซง
อืมอืม
ขวาเราก็อยู่ทางซ้ายเขาไอเราก็เห็นแล้ว
ครับ
มอเตอร์ไซค์เริ่มแซงพอเริ่มแซงยังไม่ทันจะพ้นกระโปรงหน้ารถแก้มอ่ะเขาหักมอเตอร์ไซค์
อืม
เข้ามาที่รถแก้มอ่ะพี่แจ๊ค
ครับครับ
ถ้าเป็นรถ
อ่า
ทั่วไป มันจะต้องปึ้งกุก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 
อ่า
แต่นี่เหมือนเราชนฝุ่นชนหมอกไปอะฟึบ
ว่างเปล่า
ว่างเปล่า
อ่า
เราก็เลยแบบอุ๊ยตาย
ครับ
เราก็ภาวนาแบบว่า
อืม
ไปเอาท้าวเวสสุวรรณอยู่ในรถเนี่ยมากำแล้วก็แบบว่า
อืมอืม
ช่วยลูกด้วยคือแบบว่าลูกเจอแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยขอให้ลูกได้หาทางออกจากเส้นทางนี้ให้ได้ทีเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวมาโผล่ถนน
อืม
มีฟงมีไฟอะไรเรียบร้อย
อืม
แล้วก็ บอกไม่ได้ว่า
ครับ
มันคืออะไร มอเตอร์ไซค์ขับเองโดยที่ไม่มีคน
มีหลายข้อความนะคุณแก้ม บอกว่าเส้นเนี้ย
ค่ะ
น่ากลัว
ใช่เพื่อนแกมก็บอกเพราะเพื่อนแกมเป็นคนสุราษฎร์
เออ เออ เออก็บอกเส้นเนี้ยของจริง
เหมือนเพื่อนแกมบอกว่าเหมือนสุสานเลย
อืม กลางคืนเนี่ยนะกลางคืน มันคงเปลี่ยว ผมนึกภาพไม่ออกแต่คิดว่ามันคงจะเปลี่ยวมาก
เปลี่ยวมากพี่แจ็ค เปลี่ยวค่ะเปลี่ยวแล้วก็เป็นเส้นที่แบบว่าวิ่งตามไหล่เขาแบบคดเคี้ยวคดเคี้ยวไปแล้วก็ทำถนนแล้วก็มืดไม่มีไฟ
อืมอืมอืม ครับ อืม อันนี้มันเป็นทางหลักหรือทางรอง
แกไม่แน่ใจ
อืม
น่าจะเป็นทางหลักหรือเปล่ามันเขาเลือกเขาสามารถเลือกได้แต่ส่วนมากอะถ้า
ครับ อืม
ที่พี่สาวแก้มบอกนะถ้าจะกลับก็คือกลับทางระนองดีกว่า
อืม อืมอืมเนี่ยมีหลายข้อความ
ทางระนอง
มีหลายข้อความมากคุณแก้ม เส้นเนี้ยเป็นตำนานถนนสายใต้นะครับเส้นนี้โหดจริงค่ะเส้นนี้น่ากลัวจริงครับ นะครับแล้วก็โอ้โหมีคนพูดถึงเส้นนี้เยอะมาก ผมอยู่พังงาไปอำเภอคุระบุรีไปบ่อยน่ากลัวจริงครับเส้นนี้
น่ากลัวค่ะน่ากลัวมาก
โอ้โอ้ นะฮะ
แล้วคือมันเหมือนแบบเฮ้ย เราปกติไม่เคยออกมาเวลานี้แล้วเราก็ไม่เคยแบบแก้มพยายามที่จะเลี่ยงเล่ง
อืม อืม
เส้นเขาศก
อืม
คือไม่อยากจะไอ้นี่เพราะว่ามันต้องขึ้นเขาลงเขาแล้วคือแบบว่ามันไม่มีปั๊มเผื่อแบบเราต้องการเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
จะวิ่งเส้นระนองแต่คือวันนั้นอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม
มันมีสองทางให้เลือกกันนะว่า
ครับครับ
คุณจะไประนองไหมหรือว่าคุณจะไปทางสุราษฎร์ธานีหรือว่าแบบทางกระบี่อะไรออกไปทางนั้นน่ะ
อืม
นั่นแหละ
ครับเพราะฉะนั้นการใช้รถใช้ถนนยิ่งเป็นช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนนะถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้สตินี่สำคัญที่สุดถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่
ใช่
ตอนนั้นมันสติ สัมปชัญญะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าหลายคนบอกว่าข้างๆทางนี้เป็นเหวเป็นเขา
ใช่ค่ะ เหวค่ะ
โอ้ยอันตราย
เหวเลย ถ้าพลาดก็คือเหวเลยใช่ <laughs> ก็ยังคิดอยู่ว่าเขามาขอหรือว่าเขาต้องการที่จะแบบมาเอาเราไป
เออเอ อ อืม อืม
อะไรประมาณนี้
หรืออาจจะเป็นเพราะจังหวะที่ไปเจอกับเขาพอดี
น่าจะ
อืมอืม นะครับ
ค่ะ
โอเคคุณแก้มนั่นคือทั้งสองเรื่อง อย่าลืมนะเรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่
ผู้ที่ถูกเลือกถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยผมนึกถึงชื่ออีกคนหนึ่งนะก็คืออุ๋มอิ๋ม
บ้าน โอเค
อุ๋มอิ๋มคนเห็นผี
อ๋อคุณอุ๋มอิ๋ม
เออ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 อันนี้ก็น่าจะได้อยู่ลองติดต่อดูผมไม่รู้หรอกว่า เขาเหล่านี้ผมก็พูดในมุมมองของผมนะว่าจะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนแต่เท่าที่หลายๆคนพูดถึงเท่าที่หลายๆคนแนะนำแล้วก็จาก ผลงานนะครับจากคลิปต่างๆที่เคยเห็นมาบ้างนะครับก็
ค่ะ
เขามีเขาเหล่านี้คงจะมีวิธีการนะครับบางอย่างที่ผมมาเป็นแค่คนดำเนินรายการเรื่องผีผมไม่ได้มีความรู้เท่ากับ
ค่ะ
เหล่าบรรดาคนที่เขามีเซนส์ทางด้านนี้ผมว่าน่าจะเป็นทางที่อย่างน้อยได้ความสบายใจคุณแก้มลองติดต่อดู
ได้ค่ะ
เพราะมันบ้านเราอ่ะมันต้องแก้
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนแรกที่แก้มพอแก้มคุยกับแฟนของคุณทีเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วแก้มก็คุยกับแฟนแก้มก็บอกว่าเฮ้ยเธอเขาบอกว่าให้ไปเอาเศียรพ่อแก่
อืม อืม ครับ อืม อืม
ที่เรายกให้คนอื่นน่ะกลับมาไว้ที่บ้านว่ะ
อืม
แฟนแก้มก็บอกว่าเธอจะบ้าเหรอแล้วคนที่เช่าอยู่จะทำยังไง
อืมมาดิ
ใช่แล้วทีนี้แก้มก็เลยแบบแก้มก็ยังคิดอยู่นะว่าตอนนี้คือมันยังมีคนเช่าอยู่พี่แจ๊ค
เออ ครับ อืมอืม
เรื่องของเรื่องอ่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่าแก้มไปสมมติว่าติดต่อหมอบีได้
อืม
หรือว่าอาจารย์โอเล่หรือว่าคุณอุ๋มอิ๋มเนี่ย
อืม
แล้วแก้มจะไปในฐานะไหน
โอ้เรื่องใหญ่
อันนี้คือโจทย์ยากเลย
อืม อืมอืมเรื่องใหญ่ โอ้
ใช่ค่ะ
ต้องให้บ้านนี้ไม่มีคนอยู่ก่อน
ต้องให้ไม่มีคนอยู่ก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าช่วงจังหวะที่
ใช่ใช่
สามท่านเนี้ยว่าง
อืม
จะตรงกันกับที่บ้านเราอ่ะไม่มีคนอยู่หรือเปล่า
อืม ไม่มีคนอยู่ในที่นี้คือไม่ใช่ไม่ในที่นี้คือไม่มีคนอยู่คือต้องไม่มีคนเช่านะ
แต่ถ้าเกิดถึงเวลาถ้าเกิดว่า ไม่
ไม่ใช่ว่าจังหวะที่เขา
ใช่ต้องไม่มีคนเช่า
เช่าอยู่แล้วเขาไปธุระข้างนอกแล้วเขาไปทำมันก็ไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
เออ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 นะฮะ
เดี๋ยวข้างข้างบ้านน่าจะแตกตื่น
อืม เดี๋ยวเวลามันจะบอกเองคุณแก้ม
<laughs> ได้ค่ะก็ไม่รู้ว่าจะหลุดพ้น
นะเดี๋ยวกาลเวลามันจะบอกเอง ครับ
จากบ้านหลังนี้เมื่อไหร่
อืมนะเอาขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกันถ้ามีอะไรก็อัปเดตกันนะคุณแก้มนะ
ได้ค่ะ
โอเคคุณแก้มยังไงขอบคุณมากๆที่มาเล่าทั้งสองเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันดูแล
ค่ะ
รักษาสุขภาพด้วยนะ
เช่นกันค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมขอบพระคุณมากๆคุณแก้ม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus